สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้นะครับ มีวันสำคัญหนึ่งวันนะครับ วันที่ 12 สิงหานะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ซึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นวันเกิดของแม่ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับผม ซึ่ง หลายสิบปีก่อนนะครับ พระพันปีเนี่ยหรือแม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 เนี่ยก็ได้ตามในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ออกไปเยี่ยมราษฎรเยี่ยมประชาชนนะครับ แล้วก็ดูแลความเป็นอยู่รวมถึง สืบสานดูแลเรื่องต่างๆในประเทศของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทอผ้านะครับ การรักษาวัฒนธรรมต่างๆไว้นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ แม้ปัจจุบันนะครับจะทรงมี พระชนมพรรษาสูงแล้วนะครับ ไม่ได้ออกไปไหน แต่ก็งานต่างๆ ก็ยังมีคนสืบสานอยู่นะครับผมปัจจุบันนะครับ แม่ของในหลวงนะครับ ก็มี อายุมากแล้วนะครับ หรือว่าแก่มากแล้วนะครับผมเด็กๆก็ต้องรักนะครับ แล้วก็ดูแลแม่ของเด็กๆด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนดังในภาพนี้เลยในหลวงนะครับกอดคุณแม่นะครับ แล้ววันนี้ครูบาสก็มีพวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่นะครับ มาพาเด็กๆทำไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ กระดาษ A4 ครับทิชชู่ดินสอแล้วก็กาวนะครับ แล้วก็มีสีน้ำด้วยนะครับเด็กๆอันดับแรกนะครับ ให้ผู้ปกครองนะครับ วาดโครงรูปพวงมาลัยให้เด็กๆแบบนี้เลยนะครับ กระดาษเป็นกระดาษการ์ดแข็งนะครับ จะอยู่ในซองที่ครูบาสให้ไปนะ ต่อไปครับทากาวลงไป เสร็จแล้วนะครับ ใช้ทิชชู่นะครับ ขยำขยำนะครับ แล้วก็ติดลงไปบนกระดาษที่เป็นรูปภาพพวงมาลัยของเรานะครับ เมื่อติดเสร็จหมดแล้วนะครับครูบาสใช้สีเขียวและสีแดงนะครับ ในการตกแต่งพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ของเรานะครับ แต้มลงไปนิดนิดนะครับ มันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆนะครับนำพวงมาลัยทิชชู่นี้นะครับ แล้วก็ดอกไม้ของคุณแม่นะครับ ที่เราประดิษฐ์แล้วนะครับ มอบให้กับคุณแม่ แล้วถ่ายรูปคู่กับคุณแม่นะครับ ตอนกราบคุณแม่ตอนของคุณแม่นะครับ ส่งมาให้ครูบาสดูด้วยนะครับ ขอให้เด็กๆ และคุณแม่มีความสุขนะครับ รักษาสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ